สวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่องเปลี่ยนไพ่นะครับ แต่ตอนนี้ถ่านมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราจะเอาไพ่เข้าไปนะครับ เปลี่ยนไพ่นะครับ เครื่องเปลี่ยนไพ่นะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องชุบ แต่ตอนนี้ถ่านมันจะหมดแล้วครับ โอ้แสดงกินถ่านมากเลยครับ นี่ขนาดใช้ถ่านแองกลานะครับ เปลี่ยนไพ่โอเคแต่ตอนแรกๆที่ทำเล่นใหม่ๆนะครับโอ้โหแรงจริง อันนี้เป็นเครื่องเปลี่ยนไพ่นะครับ ใส่เข้าไปครับ เปลี่ยนไพ่แล้วครับ อันนี้เป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับ สำหรับเปลี่ยนไพ่ได้ ใส่เข้าไปครับ เปลี่ยนไพ่ไหมครับ เราต้องเปลี่ยนถ่าน ถ่านต้องแรงนะครับ ต้องเอาถ่านรู้สึกก้อนสีฟ้าแล้วครับ อย่างเงี้ย ตัวนี้ถ่านใกล้จะหมด โอเคครับ เครื่องเปลี่ยนไพ่จากอาจารย์ศักดิ์ครับ สวัสดีครับ